รู้สึกนี้ไว้นานๆพี่
กลับแล้ว
<laughs> ลอกเสียนี่หว่าสปูนหมุนไม่หยุดเลย <laughs> ลอกมีปัญหา
ต้องมีปัญหาแล้ว
เบรกหมด
แล้ว ลอกมีปัญหาแล้ว
ถ้าเจอก็เจอใหญ่ๆนะมันหนักขึ้นปลาตามแบบน้ำแรงๆ
ใช่ใช่ตามแหลมตามน้ำแรงๆ เร็วพี่รีบปั๊มเลยข้างหน้าขึ้นมาเลยอย่าให้ไหลเข้าไปนะ <laughs> เข้าไปแน่ เก็บปลาไม่ทันหรอกต้องเข้าไปอยู่แล้ว
<laughs>
หน้าจัง
เดี๋ยวแล้วเบรกร้านไหนเนี่ย
แล้วไปแล้ว
ไม่ใช่มาโดนกัดอีกอะ
ไม่มีใครแย่งแล้วของเราแล้ว ไม่มีใครแย่งเราแล้วไปแล้วไปแล้ว
เข้าไป
นั่งนะนั่งนะครับนั่งนะครับเดี๋ยวคลื่นมันใหญ่แล้วมันจะโยก เอ้ยมันออกไปนู่นแล้วนี่หว่า ไล่ว่ะพี่นั่งนั่งนั่งเก็บสายหมดเลยอย่าติดเครื่องไล่เลยครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนเอ้า แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไล่ปลาก่อนครับสายจะหมด